สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับวิจารณ์แหลกอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในซีรีส์ที่สอง เริ่มเรื่องมาเนี่ยก็คือตัวของฟางเสียนเนี่ยมีการพูดคุยกับไหถังกรณีที่ว่าตัวเขาเนี่ยจะสนับสนุนนะครับองค์ชายสาม ซึ่งในการพูดคุยครั้งนี้ตัวฟางเสียนก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่า ตัวฮ่องเต้แท้จริงเราทำไมต้องบีบคั้นบรรดาลูกๆของเขาเนี่ยให้ทำการเข่นฆ่ากันเองเพราะต้องกล่าวว่าแต่ละคนก็มีขุมอำนาจที่แตกต่างกันตัวขององค์ชายรองก็มีจางกงจู่นะคอยสนับสนุน ตัวองค์รัชทายาทเนี่ยก็มีไทเฮากับของไทเฮานะครับ ตัวของฟางเสียนก็คือสนับสนุนตัวองค์ชายสามตามคำสั่งของฮ่องเต้นี่แหละเพราะว่าก่อนที่ฮ่องเต้จะมาให้ฟางเสียนเนี่ยไปแดนเจียงหนันก็มีการส่งองค์ชายสามเนี่ยมาคอยติดตามตัวฟางเสียนให้เคารพฟางเสียนเป็นดังอาจารย์แล้วก็ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันซึ่งก็ไม่แปลกนะที่ทำไมแล้วฟางเสียนถึงสนับสนุนองค์ชายสาม
อ่า ก็ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ากับองค์ชายรองและรัชทายาทได้ก็บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยถือว่าเป็นศัตรูตัวหลักของฟางเสียนเลยรวมถึงจางกงจู่ด้วยนั่นเองนะครับก็ฟางเสียนก็มีการคิดแหละว่าถ้าอีกหน่อยเนี่ย ต้องสู้แล้วกับจางกงจู่องค์ชายรองเนี่ย มันจะเป็นยังไงเพราะว่าจางกงจู่เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับเขาโดยการที่เป็นแม่ยายนั่นเองแล้วก็เป็นแม่ของหลินมันเอ๋อ ถ้าอีกหน่อยเนี่ยถ้าสู้จนถึงขั้นแตกหักจนมีใครตายสักคนหนึ่งเนี่ย เขาก็กังวลแหละว่าตัวหลินมันเอ๋อเนี่ยจะทำยังไงนะครับรวมถึงตัวองค์ชายรองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นผัวของลูกศิษย์เขาก็คือตัว เยี่ยลิงเอ๋อ ซึ่งฟางเสียงก็กังวลแหละถ้าเกิดว่าต่อสู้กันจริงองค์ชายรองตายขึ้นมาเนี่ยลูกศิษย์เขาจะทำยังไงตระกูลเยี่ยเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าอีกหน่อยต้องจัดการกับตระกูลเยี่ยเพราะมันก็เป็นก็เรียกว่าความสัมพันธ์ของตัวเขาเองเนี่ยกับ ตัวละครสองตัวนี่แหละทั้งจางกงจู่แล้วก็องค์ชายรองเนี่ยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยก็คิดไม่ตกเหมือนกัน
หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกับกรณีของฮองไทเฮานะครับของทั้งสองแคว้นนี่แหละเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าสร้างความวุ่นวายอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นไทเฮาของฝั่งของแคว้นเป่ยฉีนะครับก็สร้างความวุ่นวายโดยการที่พยายามที่จะขัดฮ่องเต้เป่ยฉีนี่แหละ รวมถึงถ้าเป็นฝั่งของแคว้นชิงเนี่ยทางไทเฮาก็เรียกได้ว่ามีปัญหากันเกือบทุกๆคนนะครับในซีรีส์เราเห็นที่ว่าตอนแรกเนี่ย นำตัวจางกงจู่มาแล้วก็มีการต่อว่าแล้วให้ของหงกงเนี่ยไปตบหน้า ก็เป็นผู้หญิงที่เรียกว่า สร้างความรำคาญสร้างความวุ่นวายต่างๆภายในวังเป็นอย่างยิ่งหลังที่พูดคุยกันเนี่ยตัวไหถังก็สังเกตเห็นฟางเสียงเนี่ยเหน็บกระบี่โบราณเล่มหนึ่งแล้วตัวฟางดวงของไหถังเนี่ยก็รู้แล้วแหละว่ากระบี่เล่มนี้คือกระบี่ราชันก็มีการกล่าวว่าแคว้นเป่ยเว่ยเนี่ยสิ้นชาติไปเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วโดยการลงมือของรัชทายาทแคว้นชิงตอนนั้นคือตัวฮ่องเต้ชิงตอนนี้นี่แหละ เขาก็รู้นะว่ากระบี่ที่ว่าเนี่ยคือเป็นกระบี่ของฮ่องเต้องค์สุดท้ายของแคว้นเป่ยเว่ย แล้วก็แต่ตัวฟางเสียนก็ไม่สนใจครับว่ากระบี่นี้เป็นที่มาที่ไปยังไงเขาคิดว่ายังไงแล้วผ่านมานานเนี่ยประมาณสามสิบปีก็ไม่น่ามีใครมาจดจำเรื่องนี้ได้
อ่าใช่ครับตัวฟ้านเสียนเองเนี่ย ก็ไม่สนใจแหละก็คงจะชอบในกระบี่ด้วยแหละเพราะว่าฟ้านเสียนเองเนี่ยอีกหน่อยก็ต้องคืนกระบี่อ่อนเนี่ยให้กับไห่ถังด้วยก็เลยคิดว่าเออเอากระบี่เนี่ย มันเนี่ยเป็นตัวเองใช้ดีกว่าเพราะว่าตัวฟ้านเสียนเองเนี่ยก็ได้วิชากระบี่สีทัศนาเนี่ยมาจากอิงจือด้วยก็เลยคิดว่าเออควรจะมีอาวุธเนี่ยติดไม้ติดมือมาด้วยก็คือกระบี่เนี่ยแหละเพราะว่ามันใช้ง่ายกว่าทั้งมีดสั้นหรือว่าตัวยาพิษนั่นเองนะครับ
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็เรียกว่ามองไปทาง ของหออบจันทร์นะครับที่โดนตัดผ่าครึ่งนี่แหละ ตัวของไห่ถังก็ถามว่าทำไมการซ่อมแซมเนี่ยถึงใช้เวลานานนักมันไม่ควรใช้เวลานานขนาดนี้ฟ่านเสียนก็มีการบอกว่าสาเหตุที่ทำการซ่อมแซมล่าช้าเนี่ยเพราะว่าฟ่านเสียนต้องการจะศึกษารอยกระบี่ที่ตัวของเย่หลิวินเนี่ยมีการฟันออกไปว่าแท้จริงเนี่ยฝีมือเป็นยังไงบ้างซึ่งไห่ถังก็บอกว่าเขาเนี่ยได้ไปดูมาแล้วฟ่านเสียนก็รู้สึกเออในตอนเนี้ยคนที่คิดว่าเก่งกาจที่สุดใน ที่อยู่ที่เมืองแห่งนี้น่าเป็นตัวของไห่ถัง ก็เลยคิดว่าอ่ะไห่ถังคิดยังไงว่า เพลงเพลงกระบี่ของเย่หลิวินเนี่ยเป็นยังไงมาบ้างไห่ถังก็บอกว่าตัวของเสาระเบียงเนี่ยถูกตัดทั้งแปดต้นพร้อมๆกัน แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะมีกระแสกระบี่เนี่ยสำนึกกระบี่แผ่ซ่านออกไปตัดเสาอื่นๆด้วยฟ้าเสียงก็ถามว่าแล้วการที่ต้องฝึกเนี่ยใช้เวลานานขนาดไหนไห่ถังก็บอกว่าถ้าเกิดทั้งเราทั้งท่านเนี่ยถ้าคิดจะตัดเสาหนึ่งหนึ่งหนึ่งต้นเนี่ยคงพอทำได้แต่ว่าการตัดพร้อมกันทีละแปดเสาเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็การใช้กระบี่ครั้งนี้เย่หลิวินใช้เพียงแค่สามกระบี่เท่านั้นต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ เกินขอบเขตที่มนุษย์จะสามารถทำได้ฟ้านเสียนก็มีการถอนหายใจแหละว่าถ้าเกิดสมมุติตัวเขาเนี่ยวันหนึ่งถ้าเกิดเจอระดับปรมาจารย์เนี่ยเขาจะใช้วิธีไหนสู้ดี
อ่าก็ต้องบอกว่าเป็นความยอดเยี่ยมของเย่หลิวหวินนะครับก็คือชนชั้นระดับปรมาจารย์เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่พิเศษจริงๆ ถ้าฟันขนาดแปดต้นลวดเนี่ย ด้วยสามกระบี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นยอดมนุษย์คนหนึ่งซึ่งไห่ถังกับฟ้านเสียนคิดว่าชาตินี้ทั้งชาติก็ไม่จะไม่น่าจะทำได้เต็มที่ก็ฟันได้แค่ต้นเดียวนั่นแหละ แล้วก็ฟ้านเสียนเนี่ยก็มีการพูดคุยไห่ถังนะมีการแซวแหละเรื่องที่ฟ้านเสียนไปนอนห้องไห่ถังนะครับก็ ฟ้านเสียนก็แซวว่าไห่ถังเนี่ยใช้ตึกแปดเนี่ยในการปล่อยข่าวลือเรื่องพวกนั้นไปนะครับ
ตัวไห่ถังก็กล่าวว่าตัวฟ่างเสียนเนี่ยมีการใช้ตึกแปดในการแพร่ข่าวลือต่างๆของตัวเขาออกไปเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเรียกว่าในอนาคตคงจะไม่มีใครสามารถที่จะแต่งงานกับเขาได้ ตัวของฟ่างเสียนก็ยังถามว่าตัวเขาเนี่ยกำลังต้องไปเมืองของเมือง เอ่อเมืองของพ่อตาแล้วต้องการออกจากเมืองนี้แล้วตัวของไห่ถังจะไม่ตามด้วยไปด้วยหรือซึ่งไห่ถังก็เขาไม่คิดว่าเขาจะตามมาเนี่ยแหละเขาอยากอยู่ที่เมืองนี้ถ้าตามไปคงจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าเมืองนั้นเนี่ยก็จะมีตัวแม่นางน้องไก่อยู่ด้วย หลังจากจากกันเนี่ยก่อนจะจากกันนะครับตัวบรรดาฟ้านเสียนกับบรรดาขุนนางต่างๆในแดนเจียงนั้นน่ะก็มีการจัดงานเลี้ยงเนี่ยเฉลิมฉลองเป็นการเลี้ยงส่งตัวของฟ้านเสียน งานเลี้ยงต้องกล่าวว่าหลังจากฟ้านเสียนเนี่ยแต่ก่อนที่ เอ่อเป็นคนที่จิตใจค่อนข้างอำมหิตนะครับบรรดาขุนนางในแดนเจียงหนานเนี่ยค่อนข้างกลัวฟ้านเสียนก็ไม่มีใครนำของขวัญมาให้ตัวฟ้านเสียนเลยมีแค่ตัวขุนนางเซียชิงนะครับตัวขุนนางเซียชิงเนี่ยนำของขวัญให้ตัวฟ้านเสียนตอนนี้ยังไม่บอกนะว่าของขวัญที่ว่าคืออะไรจะเป็นเงินทองหรือเปล่าซึ่งหลังจากมาให้ตัวฟ้านเสียนเนี่ยฟ้านเสียนก็คิดว่ามันเป็นของขวัญที่ล้ำค่าเกินไปตัวเขาไม่สามารถรับได้แต่ขุนนางเซียชิงก็บอกว่าสิ่งเนี้ยบางทีก็ไม่ใช่ให้ตัวฟ้านเสียนนะครับให้ตัวฟ้านเสียนเนี่ยไปมอบให้กับบุคคลอื่นแทนเช่นคนแรกก็คือตัวของ ฟ่านฮูหยินนะครับหรือตัวของคุณหนูหลินมันเอ๋อเนี่ยแหละเมียของตัวฟ้านเสียนอีกคนนึงก็คือตัว อาจารย์ของเขาอดีตอาจารย์ก็คือตัวของหลินลั่วฝูนะครับโดยเขากล่าวว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ไปเดินทางไปเยี่ยมตัวหลินลั่วฝูนานแล้ว ก็ควรที่จะนำของขวัญเนี่ยให้กับตัวฟ้านเสียนเพื่อมอบให้กับตัวพ่อตาเขาเนี่ยแหละ หลังจากได้รับของขวัญเรียบร้อยคือฟ้านเสียนก็มีการเดินทางออกจากเมืองระหว่างก่อนเดินทางเนี่ยตัวสุนางเซียชิงก็มีการถามว่าใต้เท้าเนี่ย แท้จริงแล้วอายุเท่าไหร่ตัวฟ้านเสียนก็บอกว่าเขาอายุแค่สิบเก้าขุนนางเซียชิงก็ตกใจแล้วว่าทำไมคนอายุสิบเก้าเนี่ยถึงเป็นคนที่เก่งกาจขนาดนี้เป็นระดับวีรชนคนหนึ่ง ก่อนออกจากเมืองเนี่ยบรรดาประชาชนทั้งหลายก็มีการโห่ร้องต้อนรับแล้วก็ส่งตัวฟ้านเสียนนี่แหละนะครับฟ้านเสียนก็มีการเดินเดินทางจากเมืองแต่ว่าในขณะที่กำลังเดินทางเนี่ยก็มีการถามบรรดาลูกน้องตัวเองว่าตอนนี้หลินมันเอ๋อเนี่ยเดินทางมาถึงไหนแล้ว ซึ่งถ้าโดยปกติแล้วตอนนี้ หลินมันเอ๋อก็ควรจะเดินทางมาสู่เมืองหังโจวเมืองของพ่อตาเขาแล้วแต่ตอนนี้ยังอยู่เมืองซาโจอยู่
ตัวฟ่านเสียนก็ไม่รอ แล้วก็นำทัพ
พยัคฆ์ทมิฬทั้งเจ็ดคนเนี่ยเดินทางไปกับตัวเองคือเดินนำทัพไปก่อนนะครับเรียกว่าเดินทางทั้งวันทั้งคืน จนทั้งสุดท้ายเนี่ยมาถึง เมืองซาโจหลังจากถึงเมืองซาโจก็ได้เข้าไปในอุทยานที่ไปที่พักเนี่ยแหละคนแรกที่เจอคือภรรยาของเถิงจื้อจิงนะครับภรรยาเถิงจื้อจิงก็มีการถามว่าใต้เท้าทำไมมาถึงมาเร็ว นะครับตอนนี้หลินมันเอ๋อก็พักอยู่ไม่ได้เป็นอะไร ตัวฟ้าเสียนก็ไม่เชื่อครับว่าถ้าเกิดเทียบระยะเวลาแล้วตอนนี้ตัวหลินมันเอ๋อควรจะถึงเมืองหางโจวที่พ่อตาเขาอยู่แล้วทำไมยังอยู่แค่เมืองซาโจ ก็ได้รีบเข้าไปใน ในห้องนี่แหละเจอกับตัวแม่นางน้องไก่หลินมันเอ๋อนะครับหลังจากพบกันพบหน้ากันเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตัวหลินมันเอ๋อเนี่ยหน้าตาดูซูบผอมไปกว่าปกติหลังจากนั้นเนี่ยฟ้านเสียนก็มีการเรียกว่าเข้าไปตรวจชีพจรนะว่าสุดท้ายเนี่ยไอตัวของหลินมันเอ๋อเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ หลังจากตรวจเช็คสุขภาพก็มีการต้องกล่าวว่านะครับตัวฟ้านเสียนเนี่ยสิ่งที่ห่วงสุดก็คือตัวสุขภาพของหลินมันเอ๋อ ตลอดตลอดที่ผ่านมาเนี่ยหลินมันเอ๋อเป็นโรคปอดมาค่อนข้างที่จะนานตั้งแต่ตอนเด็กๆก็ประมาณสิบกว่าปีแล้ว ตัวเขาเนี่ยพยายามช่วยเหลือหลินมันเอ๋อรวมถึงฝีมือของตัวอาจารย์เขาด้วยตัวเฟยเจียนะครับในการปรุงยาต่างๆ แต่ฟ้านเสียนก็สงสัยว่าตัวหลินมันเอ๋อเนี่ยทำไมดูสภาพทรุดโทรมยิ่งกว่าเดิมแล้วก็หลังจากตรวจชีพจรก็ ก็ได้รู้ว่าตัวของหลินมันเอ๋อเนี่ยหยุดกินยาที่เขาปรุงให้แล้วซึ่งตัวหลินมันเอ๋อก็มีการยอมรับก็ว่ามีการหยุดกินยาแล้วเนื่องจากว่า ตัวของ ราชวงศ์กูเหอเนี่ยก่อนที่จะนำตัวของฟ้าลั่วเดินทางมาเนี่ยมีการเข้ามาแล้วก็ มีการตรวจเช็คชีพจรของตัวหลินมันเอ๋อแล้วก็มีการบอกว่าตัวยาที่ตัวเฟยเจี้ยเนี่ยปรุงให้มันมีฤทธิ์รุนแรงเกิน ฤทธิ์ยารุนแรงเนี้ยอาจจะส่งผลให้ตัวหลินมันเอ๋อเนี่ยไม่สามารถที่จะมีบุตรได้
อ่าก็ต้องกล่าวครับก็ตัวของลินวันเอ๋อเนี่ยก็คงกลัวแหละว่าตัวของ เขาเองเนี่ยกับฟ้าเสียนเนี่ยจะไม่มีลูกด้วยกันก็เลยคิดว่าเออหยุดกินยาดีกว่าตามคำแนะนำของตัวราชครูกูเหอเนี่ยก็น่าจะดีเพราะว่า ถ้าขืนกินยาต่อไปเนี่ยโอกาสที่จะมีลูกเนี่ยมันก็ยากขึ้นแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยก็ต้องบอกว่าพอหยุดกินยาแล้วเนี่ยตัวเขาก็สุขภาพทรุดโทรมมาตลอดเนี่ยทำให้การเดินทางเนี่ยมันก็ล่าช้าลงเพราะว่าร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรงเหมือนเดิมอ่าทีนี้เราก็ต้องมาดูนะว่าฟ้านเสียนเนี่ย อาจจะมีวิธีต่างๆเนี่ยในการ ปรุงยากับหลินวันเอ๋อหรือเปล่าหรือว่ารักษาเนี่ยด้วยวิธีไหนหรือเปล่าแต่ตอนแรกเนี่ยสงสัยอยู่นะตอนที่ หลินวันเอ๋อไม่กินยาเนี่ยคิดว่างอนฟ้าเสียนที่มีข่าวไหถังออกไปแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับก็ ตัวหลินวันเอ๋อไม่กินเพราะว่าอยากมีลูกแค่นั้นเองนะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ครับถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็เรามี Facebook Fanpage วิจารณ์แหลกแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ